ครับต่อไปเดี๋ยวบูมจะมานำเสนอผ้าห่มใยถั่วเหลืองสามฟุตครึ่งนะครับ สามจุดห้า ฟุตเราขายเพียงผืนละสองร้อยบาทส่งฟรีครับพี่ๆถูกมากครับผม อ่าโพสที่หนึ่งนะครับภาพที่หนึ่ง สอง ภาพที่สามสวย ภาพที่สี่มีทุกลายนะครับ ภาพที่ห้า ภาพที่หก ภาพที่เจ็ด ภาพที่แปด ภาพที่เก้า ภาพที่สิบสามฟุตครึ่งโพสที่หนึ่งครับงานใยถั่วเหลืองนะครับอย่างดีเลยครับ โพสที่สองนะครับ โพสที่สองภาพที่หนึ่งครับสามฟุตครึ่งครับ ภาพที่สองครับ ภาพที่สาม ภาพที่สี่ สวยภาพที่ห้า ภาพที่หก ภาพที่เจ็ด ภาพที่แปด ภาพที่เก้า ภาพที่สิบพี่ๆแม่ๆดูไม่ทันสามารถดูในชุมชนได้นะครับเนี่ยบูมโพสไว้อยู่ต่อไปครับโพสที่สามครับภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สามอันนี้เป็นสามฟุตครึ่งครับภาพที่สี่ ภาพที่ห้า ภาพที่หก ภาพที่เจ็ด ภาพที่แปด ภาพที่เก้า ภาพที่สิบพี่พี่สินค้ามีจำกัดนะครับงานใยถั่วเหลืองนะครับต่อไปครับโพสสุดท้ายครับ โพสสุดท้ายภาพที่หนึ่ง เอ้ยภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่พี่พี่สั่งได้นะครับผ้าห่มงานใยถั่วเหลืองนะครับระบายอากาศได้ดีมากคุณสมบัตินะครับบูมก็โพสต์ไว้ในอ่าโพสต์ในช่องบูมแล้วนะครับสั่งได้นะครับขอบคุณครับ